โอเคครับ กลับมาพบกับผมกับ บี แซด แซด เอ้ย ไม่ใช่ BZK Channel นะครับ แหมติดปาก โอเค วันนี้ผมจะมารีวิว mod gta v นะครับ อ่า ที่เห็นตัวผมเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องแปลกใจครับผมลง mod อื่นมานะครับ ก็อย่าไปสนใจเลยนะครับ อ่ะ ดูนะครับ เห็นปะแถบด้านล่างนะครับ อ่า มันจะเป็นแบบ gta v เลยเห็นปะอ่า แล้วพอเราลองกดอย่างนี้ อี เอส ซี นะครับไปอ่า เป็นอย่างนี้เลยว้าอย่างเท่ แต่แมปมันก็ อ่า ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ก็คือตัวแท็บนะครับ เดี๋ยวอ่ะ เห็นไหมครับ มันจะมีเลือกแปลงเป็นคนด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังทำภารกิจไม่เสร็จก็เลยแปลงไม่ได้ ไม่ต้องแปลกใจ แล้วก็มี status นะครับ เห็นไหม โอเค ต่อไปก็คือตัว N นะครับ กด N ค้างนะ แล้วก็เลื่อนเมาส์ครับ เลื่อนอ่า ถ้าเลื่อนลงข้างล่างนะมันจะไปข้างบนครับ ข้างบนมันจะไปข้างล่างนะครับ แล้วเวลาเลื่อนลูกกลิ้งนะครับ อ่า มันจะไม่เปลี่ยนเป็นปืนนะครับ อันนี้คือผมเลื่อนลูกกลิ้งนะ ต้องเปลี่ยนในนี้เท่านั้นนะ แต่ปืนมันเป็นของ เป็น เป็นรูปของ gta v ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ <laughs> เป็นอย่างเงี้ย โอเค ต่อไปนะครับ ก็คือในส่วนของรถนะ แล้วก็โอเค ขอ ขอ ขอยืมรถหน่อยพี่ พี่ มันไม่ให้ยืม โอเค เอาคันนี้ก็ได้ โอ้ย อย่าเพิ่งแหลก อย่าเพิ่งแหลก แหม ขึ้นรถปุ๊บแหลกเลย แป๊บนะครับ โอเคครับ มาต่อกันดีกว่า อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้ก็ติดธุระนิดนึง โอเค มาต่อกันเลย โอ้ที่แมปนะครับ ติ๊กไปที่ไหนก็ได้นะครับ ขึ้นไปไหนก็ติ๊กนะครับ ไปขึ้นตรงนี้ อ่า เห็นไหม มันจะมีอะไรม่วงๆขึ้นมาครับ แล้วดูครับข้างล่างมันจะเขียนเห็นไหม ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ จะบอกกิโลนะครับ ว่าอีกกี่กิโลเราจะถึงอะไรอย่างนี้ อย่างนี้ อ่า แล้วก็มีลูกศรเห็นไหม แล้วพอขับไปถึงนะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม มันจะหายไปเองเลย โห ผมว่าโคตรเท่อันเนี้ย อ่า มาดูระบบตำรวจมาครับ อ่า เห็นไหมครับ จะมีวงกรอบขึ้นมาครับ ก็มีรูปตำรวจด้วยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน เห็นป่ะ โห ผมว่า mod นี้เทพมาก mod จี ที เอ เนี่ยครับ โอเค น่าก็ไปโหลดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันเพียงแค่นี้ครับ บายครับ ก็เดี๋ยวไปบายโชว์หมด เอาเฮ้ยเจอ วิ่งกันค้างเลยโอเค บายบายครับ กระโดดน้ำกระโดดโชว์ โอเค โอเคครับกลับมา ตอนถึงตอนลงกันนะครับ วิธีลงก็ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ mod นะครับอันนี้ก็ไฟล์ game นะครับเปิดไฟล์ game ขึ้นมาครับ กดตัวนี้ครับเข้าไปเลยครับเราจะเลือกได้นะครับว่าจะเอาภาษาแบบไหน แต่ถ้ากดผิดอ่านี่ครับมันก็เหมือนกันนะครับแค่ ต่างภาษาแล้วก็ eng นะครับ เข้าไปแรกเลยครับ เดี๋ยวนิดเดียวปึ๊บ โอเค ให้ทำการคุมสองตัวนี้นะครับเสร็จแล้วกด copy นะครับกดคลิกขวาแหละ copy ครับเอามาวางในนี้ครับ ปึ๊บ แค่นั้นครับ เสร็จเข้าเกมได้เลยครับ โอเคก็ไปเล่นกันเองนะครับแค่นี้นะครับ บายครับ